วิธีการใช้งานโปรแกรมสำหรับอ่านบัตรประชาชนนะครับ ที่แถมไปให้นะครับ หลังจากที่เราลง Driver เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีไฟล์สำหรับ test โปรแกรมอยู่ให้เลือกใช้คำว่าไทยโปรแกรมนะครับไทยโปรแกรม มันก็จะมีสยาม ID 23 นะครับ มันจะมีแบบ 32 บิตกับ 64 บิตนะครับ ถ้าคอมเราเป็น 64 บิตเราก็เลือกติดตั้งอันที่เป็น 64 นะครับ ก็ดับเบิลคลิกเพื่อติดตั้งกันเลย กด install ได้เลยนะครับ ขั้นตอนเดียว มันก็ถามว่าจะเปิดใช้งานเลยไหมนะครับ ผมกดเปิดเลย รอสักครู่ พอถึงหน้านี้กดเปิดใช้งานนะครับ มันก็จะมีโปรแกรมโผล่ขึ้นมานะครับ หน้าตาแบบนี้ <coughs> อันนี้ก็คือไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ เรา เสียบบัตรเข้าไปในเครื่องอ่านได้เลยนะครับ ก็เอาด้านที่มีชิปลงไปนะครับ ฟึบนะครับ พอบัตรใส่เข้าไปปุ๊บมันจะมีไฟขึ้นนะครับ ข้อมูลก็จะขึ้นมาบนหน้าจอแบบนี้นะครับ ก็คืออ่านได้แล้ว เรียบร้อยนะครับ วิธีการใช้งานก็จะมีเมนูนำเข้าข้อมูลอะไรด้านบนนี่ครับ ลองเล่นดูนะครับขอบคุณครับ